สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะคะ ถึงปัจจัยต่างๆ ที่มันส่งผลต่อการเรียนรู้ของเรานะคะ โดยเราจะอิงจากเอ่อข้อมูลเชิงลึกในเอกสาร ประกอบการสอนของครูพลที่เราได้ดูกันมานะคะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจให้ชัดๆไปเลยว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยหัวใจสำคัญที่ส่งผลว่าคนเราจะเรียนรู้ได้ดีหรือไม่ดีมากน้อยแค่ไหน มันคืออะไรกันแน่ ซึ่งเออมันไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยนะคะ มีหลายอย่างเข้ามาเกี่ยว เอาละค่ะ มาลองแกะกล่องเรื่องนี้กันดูนะคะ หลักๆ ที่เราจะคุยกันวันนี้มี สี่ ด้านค่ะ คือตัวผู้เรียนเอง ลักษณะของบทเรียน แล้วก็กระบวนการสอนสุดท้ายก็คือสภาพแวดล้อมค่ะ
ครับ ซึ่งทั้ง สี่ ด้านนี้น่าสนใจมากนะครับ โดยเฉพาะเมื่อมองภาพรวมเอ่อว่ามันสัมพันธ์กันยังไง
ค่ะ เริ่มกันที่ปัจจัยแรกก่อนเลยนะคะ คือตัวผู้เรียนเอง ในเอกสารของครูพลเนี่ยมีข้อสังเกตที่แบบน่าสนใจมากๆเกี่ยวกับเรื่องวุฒิภาวะค่ะ ไม่ใช่แค่อายุนะคะ แต่เป็นความพร้อมในการรับรู้ คือเหมือนครูพลตั้งข้อสังเกตไว้ว่าเด็กป สาม กับป สี่ เนี่ยอาจจะมีความเข้าใจในเรื่องที่เป็นนามธรรมต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลย
ใช่ครับ
หรืออย่างเรื่องแรงจูงใจที่บางทีก็มาจากข้างใน คืออยากรู้เอง แต่บางทีก็มาจากข้างนอก เช่น อยากได้คำชมอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งมันส่งผลต่อการเรียนรู้ไม่เหมือนกันเลยจริง ๆ
ครับ ประเด็นเรื่องความแตกต่างระหว่างบุคคลนี่เอ่อสำคัญมาก ๆ เลย อย่างที่เอกสารชี้ให้เห็นเนี่ย มันไม่ได้มีแค่ปัจจัยภายในอย่างวุฒิภาวะ หรือว่าแรงจูงใจเท่านั้นนะครับ แต่มันยังรวมถึงประสบการณ์เดิม หรือแม้กระทั่งเอ่อสภาพร่างกายในวันนั้น ๆ ด้วยซ้ำไป ครูพลมีบันทึกไว้ด้วยนะครับว่า นักเรียนที่ได้นอนพอเนี่ยจะมีสมาธิดีกว่าอย่างชัดเจนเลย
อืม จริงด้วยค่ะ
ซึ่งก็ดูเหมือนเป็นเรื่องพื้นฐานมาก ๆ แต่พอมีบันทึกเชิงประจักษ์แบบนี้มายืนยันเนี่ย มันยิ่งตอกย้ำความสำคัญครับ มันช่วยอธิบายได้ดีเลยว่าทำไมการสอนแบบเดียวกันเนี่ยถึงให้ผลลัพธ์ที่มันเอ่อหลากหลายในผู้เรียนแต่ละคน
ค่ะ พอพูดถึงตัวผู้เรียนไปแล้วแล้วตัวเนื้อหาหรือว่าบทเรียนเองล่ะคะ อันนี้เป็นปัจจัยที่ สอง ในเอกสารก็พูดถึงลักษณะของบทเรียนไว้เยอะเหมือนกันค่ะ ประเด็นเรื่องความยากง่าย อันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าครูพลจะเน้นเรื่องคุณค่าที่ผู้เรียนรับรู้ด้วยนะคะ มีตัวอย่างในเอกสารด้วยนะคะ ที่ว่าบทเรียนบางทีมันดูยาก แต่ถ้าครูเชื่อมโยงให้เห็นได้ว่า เอ้ย มันจะเอาไปใช้แก้ปัญหาในชีวิตจริงได้ยังไง เด็กกลับมีแรงฮึดสู้มากกว่าบทเรียนง่ายๆ ที่ดูเหมือนจะไม่มีความหมายกับเขาซะอีก
ถูกต้องเลยครับ จุดนี้มันเชื่อมโยงกับเรื่องแรงจูงใจที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้เลย คือถ้าบทเรียนมันท้าทาย แต่ว่าท้าทายแบบพอดีพอดีนะครับ แล้วผู้เรียนมองเห็นความหมายหรือประโยชน์ของมันเนี่ย มันจะกระตุ้นความอยากรู้คำอยากเอาชนะได้ดีกว่าบทเรียนที่ง่ายจนแบบน่าเบื่อ หรือว่ายากจนท้อถอยไปเลย การหาจุดสมดุลตรงเนี้ยสำคัญมากในการออกแบบเนื้อหาการเรียนรู้ครับ
อืม ค่ะ
ในเอกสารของครูพลก็ให้ข้อสังเกตไว้นะครับว่า การให้ผู้เรียนได้ลองเลือกหัวข้อย่อยที่ตัวเองสนใจ ในบทเรียนใหญ่นั้นๆเนี่ยก็ช่วยเพิ่มการรับรู้ถึงคุณค่าตรงนี้ได้เหมือนกัน
น่าสนใจมากค่ะ ทีนี้ปัจจัยที่ สาม นะคะก็คือกระบวนการจัดการเรียนรู้ อันนี้ก็ครอบคลุมหลายอย่างเลย ทั้งวิธีสอน กิจกรรมที่ใช้ หรือแม้กระทั่งเวลาที่จัดสรรให้ ครูพลมีข้อสังเกตเกี่ยวกับเรื่องเวลาที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะ คือไม่ใช่แค่ว่าเรียนนานแค่ไหน แต่เป็นจังหวะของการเรียนรู้มากกว่า อย่างเช่นการแบ่งเนื้อหาเป็นช่วงสั้นๆ แล้วก็สลับกิจกรรมบ้าง อาจจะดีกว่าการบรรยายยาวๆไปเลยในบางเรื่องนะคะ
ใช่ครับ ตรงนี้คือหัวใจสำคัญของการออกแบบประสบการณ์เรียนรู้เลย กิจกรรมที่ให้ทำเนี่ยมันส่งเสริมให้คิด วิเคราะห์ หรือว่าแค่ให้นั่งฟังเฉยๆ บทบาทของผู้เรียนเป็นแค่ผู้รับข้อมูล หรือว่าได้ลงมือปฏิบัติ มีส่วนร่วมสร้างความรู้เอง
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ส่งผลอย่างมากครับครูพล บันทึกถึงความแตกต่างของผลลัพธ์ระหว่างห้องเรียนที่เน้นกิจกรรมกลุ่ม กับห้องที่เน้นการทำงานเดี่ยว ในบทเรียนเดียวกันเลยนะครับ ก็พบว่ากิจกรรมกลุ่มเนี่ยช่วยพัฒนาทักษะการสื่อสาร แล้วก็การแก้ปัญหาร่วมกันได้ดีกว่า ถึงแม้ว่าบางทีอาจจะใช้เวลามากกว่าก็ตาม
อืม และสุดท้ายปัจจัยด้านสภาพแวดล้อมนะคะ เรื่องนี้ก็กว้างมากๆเลย ตั้งแต่บรรยากาศในห้องเรียน ความสัมพันธ์กับเพื่อนกับครู ไปจนถึงเรื่องทางกายภาพ อย่างพวกอุปกรณ์หรือสื่อการสอนต่างๆ ครูพลจะเน้นเรื่องบรรยากาศที่ปลอดภัยทางใจ เป็นพิเศษนะคะ คือบรรยากาศที่เด็กกล้าถาม กล้าแสดงความคิดเห็น โดยไม่ต้องกลัวว่าจะผิดพลาด ซึ่งจุดนี้ส่งผลต่อการเรียนรู้แบบมหาศาลเลยค่ะ
ครับ สภาพแวดล้อมนี่เปรียบเหมือนเป็นระบบนิเวศของการเรียนรู้เลยนะครับ ทั้งทางกายภาพแล้วก็จิตใจเลย บรรยากาศที่มันเอื้ออำนวยทำให้รู้สึกปลอดภัย ได้รับการสนับสนุน มีทรัพยากรที่พร้อมเนี่ยย่อมส่งเสริมให้การเรียนรู้เดินหน้าไปได้ดีกว่าสภาพแวดล้อมที่มันตึงเครียด ขาดแคลนหรือว่าไม่ปลอดภัย
จริงค่ะ
อืม ค่ะ การเข้าใจความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนแล้วก็ส่งผลกระทบซึ่งกันและกันแบบนี้แหละครับ คือกุญแจสำคัญเลยในการที่จะส่งเสริมการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด
ชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ สรุปสั้น ๆ ก็คือการเรียนรู้จะดีแค่ไหนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับส่วนผสมที่ลงตัวของปัจจัย สี่ ด้านนี้จริง ๆ นะคะ ทั้งตัวตน ความพร้อม แรงจูงใจหรือประสบการณ์ของผู้เรียนแต่ละคน ที่ครูพลสังเกตความแตกต่างไว้ค่อนข้างละเอียดเลย แล้วก็ลักษณะของบทเรียนเองว่ามันท้าทาย แต่ก็ยังมีความหมายกับผู้เรียนหรือเปล่า แล้วก็วิธีการถ่ายทอด การจัดกิจกรรม การใช้เวลาเรียนรู้ต่างๆ และสุดท้ายคือบรรยากาศ สภาพแวดล้อมทั้งทางกายภาพและทางใจ ทุกอย่างนี้ต้องทำงานสอดประสานกันไปหมดเลย แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราในยุคปัจจุบันบ้างคะ
นั่นแหละครับ มันนำมาสู่คำถามสำคัญที่น่าขบคิดต่อยอดมากๆครับ คือเมื่อเราเข้าใจปัจจัยพื้นฐานเหล่านี้จากข้อมูลเชิงลึกของครูพลแล้วเนี่ย พอลองมองมาที่โลกปัจจุบันที่มันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมาก มันมีปัจจัยใหม่ ๆ อะไรอีกบ้าง ที่เข้ามามีอิทธิพลอย่างมากต่อการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้
อืม
ลองนึกถึงเทคโนโลยีดิจิทัลที่มันแทรกซึมเข้ามาในชีวิตเรา การเข้าถึงข้อมูลที่มันง่ายมาก ๆ แต่ในขณะเดียวกันก็เอ่อท่วมท้นไปด้วยข้อมูลเหมือนกัน รูปแบบการทำงาน การใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไป หรือแม้แต่ทักษะใหม่ ๆ ที่จำเป็นสำหรับโลกอนาคต ปัจจัยร่วมสมัยเหล่านี้มันเข้ามาปรับเปลี่ยน หรือว่าเสริมแรง หรือแม้กระทั่งอาจจะท้าทายปัจจัยดั้งเดิมทั้ง สี่ ด้านที่เราคุยกันไปอย่างไรบ้าง
โอ้โห เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ
ครับ นี่เป็นโจทย์ใหญ่ที่ทิ้งไว้ให้เราทุกคนได้ลองนำไปคิดต่อยอดกันดูนะครับ